ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับพี่ชาย
ครับ
พี่ชายแบกอีกเกมนึงได้ปะ
โอ้โห ไปเกมเหรอ อะไรจะเอาอีกเกมเหรอ
ใช่ใช่พอดีไอคนที่ชื่อเตยมันจะขึ้น master แล้วอ่ะอีกนิดเดียว
อ๋อ โอเคโอเคได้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 อุ้ยอันนี้แบกขึ้น master เลยวะเนี่ย
ใช่พี่ชายได้คลิปลงเลยนะเนี่ย
เอ้ยได้ได้ได้ไปไปไปเมื่อผมสุ่มแบกแชทโลกแต่ดันไปแบกเกินจนผู้เล่นทางบ้านขอให้อยู่ช่วยแบกต่อหน่อยพี่จะขึ้น master แล้ว
เฮ้ยพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเล่นด้วยครับเล่นด้วยครับเล่นด้วยครับ
แบกด้วยนะครับ แบกด้วยนะครับพี่ พี่อัดคลิปปะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่าน
เอฟ ซี เลย
อุ้ยเฮียพี่คนอย่างเยอะ
ผมดูแลวสดพี่อยู่นะครับ ดูที่ผมอย่างเยอะเลย โอ้โหเขาจะตาย
ขออนุญาตลัด
Double kill.
เรียบร้อย อุ้ยเอ้า โอ้โห แม่งหมารอบกัดจัดเลยว่ะ เฮ้ย เลือดมึงกี่กี่ เอช พี เนี่ยกูถามหน่อยเถอะ โอ้โหเหลือยี่สิบอีกแก เฮ้ยกูเป็นอะไรกับเลขยี่สิบมากไหมวะกูถามหน่อยเถอะ เขาจะหาว่ากูล้มล้มมวยไหมเนี่ยโยนเกมไหมเนี่ย
Quadra kill. Dominating.
อยู่ฝั่งผมอะกำลังจะเข้าบ้านชุบเลย
ครับครับ
เข้าไปแล้วพี่พี่หลังป้อมเลยเฮ้ยหลังเข้า เฮ้ยผมโดนนู่นว่ะโดนบนป้อมยิงว่ะ โอ้ยเหี้ยโดนจากท้าย
โอ้โห
เฮ้ยขอโทษทีครับ
ไอ้ไอ้หน่อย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  สวย เฮ้ยกลัว
Rampage.
แต่คมๆนะพี่ชาย
จัดไปจัดไป
Killing spree.
เฮ้ย
Killing spree.
นั่งทำไรเนี่ยเฮ้
เล่นไม่ได้ผมเข้าให้
โอ้โห
ตายพี่
ลงมายิงพอดี ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับพี่ชาย
ครับ
พี่ชายแบกอีกเกมนึงได้ปะ
โอ้โห แต่อีกเกมเหรอ อะไรเจ้าอีกเกมเหรอ
ใช่ใช่พอดีไอคนที่ชื่อเตยมันจะขึ้น master แล้วอ่ะอีกนิดเดียว
คุณดูคิดว่าผมควรแบกเขาต่อดีไหมครับแบกต่อกดหนึ่งไม่แบกต่อกดสอง